นี้นะคะ UD.autoglass ของเราอยู่กับ missuniverse อุดรธานีร้อยเอ็ดค่ะ
Are y'all ready, Coachella? I want to see everybody from the front.
ขอสามคำให้กับอุดรกระจกรถยนต์หน่อยค่ะ
เกรดพรีเมียม
ฟิล์มดีเยี่ยม
เลิศมากแม่
สุดปังมาก ปังไม่ไหว
เลิศสุดๆ ไว้ใจเรา
ดีอะแม่ ของเขาดีเลิศที่สุด นึกถึงเรา เลิศดีเยี่ยม
โคตรลักชู
เลิศมากเลย
เครื่องกระจกรถยนต์และฟิล์มกรองแสง เคลือบแก้วและ จี พี เอส นึกถึงเรานะคะ
Are y'all ready, Coachella? I want to see everybody from the front to the back. Put your hand up. Sing it now. Hey, hey, hey. Jump. Jump. Yeah. Let me see you jump.